สี่ไพ่ทำนายชะตามาแล้วจ้า สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ กลับมาทำนะครับผมในคอนเทนต์นะครับสี่ไพ่ทำนายชะตาอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ถือว่าเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะรับชม อี พี แรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะตัว ไอ เอาไว้สักด้านหนึ่งตรงนี้นะครับนะสี่ไพ่ทำนายชะตาคืออะไรสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมารับชมคลิปของผู้อ่านได้ไม่นานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับนะ สี่ไพ่ทำนายชะตาเนี่ยนะครับผมผมได้แรงบันดาลใจมาจากการ เปิดไพ่ในเว็บไซต์นะครับและผมก็ได้ลองนำมาดัดแปลงนะครับเป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ใบในการทำนายชะตา นะครับในหัวข้อต่างๆที่มันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับนะถามว่ามันต่างกับ หัวข้อแรนดอมปกติยังไงมันจะมีความแคบแล้วก็มีความ กระชับมากกว่านั่นเองนะครับเราจะใช้ไพ่ประมาณสี่ใบนี่แหละในการ ทำนายเรื่องราวกันนะครับวันนี้เราตั้งหัวข้อได้เรื่องแบบนี้แล้วกันว่าด้วยเรื่องความรักนะครับหรือสถานการณ์ความรักในเร็วๆนี้ไพ่สี่ใบ นะครับที่ผมกำลังจะเปิดต่อไปนี้เนี่ยจะทำนายในรูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องซันนี่หลบไปก่อนเนาะอ่ะแนะนำสมาชิกใหม่นะครับ อันนี้ชื่อว่า อ่าน้อง หมายถึงนี่นะนี่นะนี่นี่ของชิ้นนี้เนี่ยนะครับมีชื่อเล่นว่า น้อง อาร์เทมิสนะครับนะอาร์เทมิสก็คือชื่อของเทพีแห่งดวงจันทร์นะครับสัญลักษณ์บนนี้เป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์นะครับผมเลยตั้งชื่อว่าน้องอาร์เทมิสนั่นเองอ่ะเดี๋ยวอาร์เทมิสครับเหยียบไปด้านบนหน่อยเนาะ โอเค ว่าด้วยสถานการณ์แห่งความรักก็ต้องใช้ไพ่สีชมพูนะให้มันสอดคล้องและก็เข้ากันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับนะขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะรวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวสิหงายผิดเออต้องอย่างนี้ เดี๋ยวขอสับพลังงาน สับพลังงานสับไพ่ก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือมีอะไรยังไงก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับนะช่วงนี้ผมถ่ายกลางวันนะฮะ มีเสียงคนทำนู่นทำนี่นะครับแทรกมาเป็นระยะระยะนะ อ่ะ จะอุ้ย แล้วผมก็จะทำการกระจายไพ่ออกแบบนี้ แล้วผมก็จะทำการสุ่มหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมดสี่ใบ นะครับนะโอเค ขอพลานุภาพแห่งจักรวาลพลานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลาอำนาจแห่งพลังเบื้องบนอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ โปรดช่วยไขชะตาว่าด้วยเรื่องราวของสถานการณ์ความรักในเร็วๆนี้ให้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ส่วนเพื่อนๆนะครับผู้อ่านขอเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับพลังงานที่เกิดขึ้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับให้น้อมรับฟังไว้เป็นความบันเทิงเป็นพลังงานดีๆเอาไว้ก็พอ ขอสี่ใบไขชะตาถึงสถานการณ์ความรักในเร็วๆนี้ครับ มือซ้าย ผมจะหลับตาหยิบนะ ผมไม่มีทางรู้เลยว่าจะหยิบได้ใบได้ใบได้ไพ่ใบไหนนะครับ อืม ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง เมื่อหยิบเสร็จแล้วผมก็จะเอามาประทับไว้ที่น้องอาร์เทมิสนะครับ หรือที่วางไพ่อาร์เทมิสนั่นเอง สาม ใบนี้เหรอ สี่ อ่า โอเค ประมาณสี่ใบนะครับ โอ้ ทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเก็บไพ่แป๊บนึงก่อนนะครับนะ อ่ะ ได้มาแล้ว สี่ใบนะครับ โอ้ หลุดเฟรม หลุดเฟรม อ่ะ ออกไป ออกไป โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต โอ้ย เก็บไพ่สักครู่ก่อนนะ ได้มาแล้วครับ สี่ใบ อือฮึ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้ย หยิบสิ หยิบสิ เออ โอ้ย กว่าจะหยิบได้แต่ละใบ อ่ะ โอเค นะครับ นี้ ดื้อดื้อ อ่ะ โอเค เราได้มาสี่ใบแล้วนะ เอาล่ะ เรียงตามนี้ เดี๋ยวผมจะหยิบวางทีละใบนะครับ และเราก็จะมาดูพลังงานไปพร้อมๆกันนะ สี่ไพ่ไขชะตาว่าด้วยเรื่องราวพลังงานแห่งความรักนะครับ สถานการณ์ความรักในเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ใบที่หนึ่ง แปดเหรียญ เดี๋ยวลงมา ใบที่สอง เอาหยิบสิ หยิบหยิบ เออ ไม่ติด Queen of Swords ใบที่สาม Hierophant ใบที่สี่ King of Wands โอ้โห สี่ไพ่ไขชะตา ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์แห่งความรัก จะได้เจอสถานการณ์ความรักครั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ทีละเคสแล้วกัน เอาเคสของคนโสดก่อนที่ยังไม่มีใคร ไม่แบบไม่ได้มีการแบบมีความสัมพันธ์ใดๆเลยนะครับ อยู่คนเดียวนะ ด้วยสถานการณ์นำพา Destiny หรือโชคชะตา จะพาคุณไปพบเจอกับรักครั้งใหม่ ในสถานที่ที่คุณจะต้องไปทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับงาน เช่นไปติดต่อลูกค้า ไปในสถานที่ที่จำเป็นจะต้องอยู่ห่างไกลนะครับ แปดเหรียญเนี่ยเกี่ยวกับพวกการงานการอะไรแบบนี้นะ หรือไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทำการเงินก็ได้เช่นเดียวกัน คุณจะได้พบเจอกับคนที่เป็น Queen of Swords นะ คนที่บุคลิกหรือรูปร่างหน้าตาเนี่ย ตัวคุณจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอะไรโดดเด่นมากนักนะ แต่สิ่งที่เป็นรูปร่างภายนอกที่คุณได้เห็นน่ะ มันไม่สำคัญเท่ากับ Hierophant คือจิตวิญญาณภายใน เรียกได้ว่าถ้าพูดแบบเอาแบบภาษาเบียวๆเลยนะ คนคนนี้ก็คือผู้ที่เป็น Destiny ของคุณโดยแท้จริง คุณน่าจะเป็น King of Wands นะครับ เขาคือ Queen of Swords นะ คนที่ดูเหมือนจะต่างกัน แต่จริงๆแล้ว คุณทั้งคู่เป็นผู้ที่มีศีล นิสัย ความชอบที่เหมือนกัน เหมือนกันมาก และจะเข้ากันได้ดี เหมือนฟ้านำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน โดยไม่คาดฝัน ถามว่าทำไมถึงไม่คาดฝัน มันจะไม่มีลางบอกเหตุอะไรบอกคุณเลยครับ ว่าคุณจะได้เจอกับบุคคลที่เป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายคนนี้ หรือคนคนนี้เลย แต่เดี๋ยวมันจะได้มีสถานการณ์ มีเรื่องราวให้คุณทั้งคู่ ได้มีโอกาสร่วมงาน ได้มีโอกาสร่วมอีเวนต์ หรือได้ร่วมทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกัน แปดเหรียญเนี่ยนะ ไปพร้อมๆกัน และมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสัมพันธ์นะ อันนี้คือในส่วนของพลังงานของคนโสดนะครับ ต่อไปว่าด้วยเรื่องคนคุยไม่ชัดเจนมีความสัมพันธ์หรือคนที่คุณนึกถึงมีคนให้คุณนึกถึงอยู่นะ คนคุยคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะฮะ สี่ใบนี้ว่าด้วยเรื่องอะไรบ้าง สี่ไพ่ไขชะตาได้ทำนายแก่เพื่อนๆตามนี้ว่า ขอให้คุณโฟกัสไปที่สถานการณ์ในการทำงานก่อนนะครับ หรือให้มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณอยากจะทำเป็นอันดับหนึ่งไปก่อนดีกว่าในตอนนี้ Energy ของคุณค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ Queen of Swords เพราะว่ามีจุดมุ่งมั่น มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในการใช้ชีวิต คุณกับเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงกับคนที่คุณนึกถึงอะนะ ที่เป็นประเด็นกันอะคนคุย คนแบบเคยคบนะฮะ แฟนเก่าเลิกลากันไปแล้วอะไรเงี้ย ดูเหมือนว่าจะยังต่างฝ่ายต่างยังมีทิฐิต่อกันอยู่ อาจจะยากที่จะหวนกลับคืน แต่ขอให้คุณทั้งคู่ใช้ชีวิตและก็ดำรง วิถีของตัวเองเอาไว้ อย่างไม่มีขาดตกบกพร่องก็พอแล้ว นะครับ ใช้ชีวิตในทางตัวเองต่อไปนะ ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณทั้งคู่ต้องมาข้องเกี่ยวกัน ต่างฝ่ายต่างยังอยู่ในเวหรือในเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจนอยู่นั่นเองนะฮะ อ่ะ ในส่วนของคนที่มีคู่แล้วสมหวังในความรัก สี่ใบนี้ กำลังจะบอกคุณว่าอะไร ขออภัยนะถ้าเกิดเสียงจม เอ่อ ผมมันจะบูบี้เป็นพักๆนะฮะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ สถานการณ์นะครับ หรือสิ่งที่ไพ่สี่ใบนี้อยากจะทำนายให้คุณฟังนะ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องการงาน นะครับ อาจจะชวนทำให้คุณทั้งคู่ต้องมีปากเสียงกันอยู่บ้าง ด้วยงานที่คุณทั้งคู่ทำ นะฮะ อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาก็ได้ ต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลา หรืออาจจะมีความเครียดสะสมจากการทำงาน ไพ่ ได้พยายามเตือนนะฮะว่าให้คุณทั้งคู่เนี่ยใจเย็นๆ ค่อยพูดค่อยจา อย่าเพิ่งชวนทะเลาะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องงานเนี่ยนะเข้ามาหลายๆคนนะครับนะเข้าสู่สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อันนี้คือผมพูดในส่วนของแต่ละคนก่อนนะ เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงสู่จุดการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นเนื่องจากมีการย้ายของดวงดาวส่วนหนึ่งด้วย บวกกับพลังกุศลของแต่ละคนที่ได้ทำ การงานจะปัง การเงินจะบูมมากๆ มันเลยอาจทำให้ จะมีบางจังหวะหรือบางสถานการณ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่อาจจะหลุดโฟกัสซึ่งกันและกันไปบ้าง เพราะต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไง นะฮะ ดังนั้นแล้ว มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน นะครับ สื่อสารกัน ใช้เขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ นึกถึงวันที่เรารักกันใหม่ๆ หรือนึกถึงตอนที่คุณทั้งคู่รักกันมากๆอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ อย่าเอาทิฐิอย่าความเอาแต่ใจมาเป็นตัวหนุนนำนะ ให้ใช้สติ ให้ใช้ อารมณ์และความนิ่งในการพูดคุยกัน นะครับ เดี๋ยวมันจะกลับมาหวานต่อกันเองแน่นอน นะ ดังนั้นต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ ก็พอแล้ว ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ คุณก็เป็น Queen of Swords คุณก็เป็นแม่ทัพ ลุยงานไปข้างหน้า อีกคนหนึ่งคู่ของคุณก็เป็น King of Wands ก็เป็นเสาหลัก นะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามแต่นะครับ มันสามารถสลับหน้าที่หรือสลับตำแหน่งกันได้ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ กลับมาบ้าน มองหน้ากันให้กำลังใจกัน นะครับ ก็พอแล้ว นะ ประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนของไพ่สี่ใบทำนายชะตาหรือสีใบไข่สีใบสี่ใบไขชะตานะครับนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเก็ตกับคอนเทนต์นี้นะ ซึ่งเราจะลงกันทุกๆเสาร์อาทิตย์ นะครับนะ โดยปกติเนี่ยจะเป็นการทำนายในช่วง เจ็ด วันนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอมา advance นิดนึง พูดถึงสถานการณ์ความรักในเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าหัวข้อนี้ได้รับความสนใจ เดี๋ยวเราอาจจะได้ขยายกันในคลิปแรนดอมหรือ pick a card ในคอนเทนต์ต่อๆไปนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ